Realme C สามสิบ เอส ราคาในประเทศไทย สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์หน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว และพลังการชาร์จนะครับที่เร็ว ด้วยชิปเซ็ต Octa-Core บนบอดี้ที่ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เผยภาพ render มาพร้อมกับดีไซน์ที่คล้ายเดิม แต่มีสเปคที่แรงขึ้นด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และกล้องหลังที่มีความชัดมากขึ้นถึง สองร้อย ล้านพิกเซล รุ่นเปิดตัวมกราคมปีหน้าครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับ ทาง Realme ประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องตระกูล C Series Realme C สามสิบ เอส อย่างเป็นทางการในราคาที่เบาขึ้นเพียงแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เอรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากแคมเปญเขาก่อน เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นสเปคคุ้มค่าราคาโดนใจแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์หน้าจอ Full Screen หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus ตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ แปดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น โดยมีฝาหลังที่ป้องกันการลื่นที่เรียกว่า Micro Textron นะครับ โดยเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือถูกย้ายไปอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ในส่วนของกล้องหลังจะมีกล้อง เอ ไอ ครับ แปด ล้านพิกเซล ผสานกับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ตัวนี้ชิปเซ็ตเป็น Unisoc เอส สี่ เก้า แปด หก สาม เอ ให้แรมมา สอง กิกนะครับ รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง สามสิบสอง กิก แล้วก็มีระบบเสียงแบบ Direct สามจุดศูนย์ ที่มีถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot ที่ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ Gold Edition ครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยจัดราคาเพียงแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นรุ่นเริ่มต้น มี สอง สีให้เลือกได้แก่สีฟ้าแล้วก็สีดำครับ เตรียมวางจำหน่ายเป็นทางการในวันที่ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้ก็คงวางขายแล้วแหละ ไปดูกันได้เลยนะครับ ใครที่สนใจมือถือรุ่นนี้ลองไปดูเครื่องจริงดูก่อน ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ
I stand alone.
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ได้มีกระแสข่าวว่าเป็นสมาร์ทโฟนมือถือเรือธงของ Samsung เนี่ย ที่จะเปิดตัวในปีหน้า มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆ นั่นคือ Galaxy เอส ยี่สิบสาม นั่นเอง มีภาพ render ชัดเจนออกมาด้วยว่า เอ๊ะ นี่แหละคือ เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่จะเปิดตัวในอนาคตนี้นะครับ สื่อต่างประเทศนะครับ มีการเอาภาพของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ย ออกมาโปรโมทให้เราได้เห็นกันในหลายๆช่องทางเลยทีเดียว และเรานะครับก็ได้ทยอยนำมาฝากกันแล้วด้วยนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของกล้องนะครับ ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเหมือนกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra เลยก็ว่าได้นะครับ แบบเหมือนเป๊ะๆเลยนะในส่วนของสัดส่วนเนี่ย แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบใส่เคสเดียวกันเลยไหมอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสเปคของ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมีรายงานออกมาว่าจะใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon แปด Gen สอง แล้วก็มีปากกา S Pen ติดตั้งมาให้ไว้ในตัวด้วย พร้อมกับกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซลครับ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวให้ให้เห็นกันเนี่ยประมาณช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อย่างไรก็ดีข้อมูลในขั้นต้นยังไม่มีการยืนยันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย